สวัสดีครับ Golf Specialist Car Audio ครับยามบ่ายแบบนี้นะครับเราต้อนรับ Mercedes-Benz W สองศูนย์ห้า นะครับคันนี้นะครับระบบเดิมของโรงงานนะครับจะเป็นระบบ เอ็น ที จี ห้าจุดศูนย์ นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับนี่ครับนี่คือจอเดิมจากโรงงานเลยนะครับทัชสกรีนไม่ได้นะครับ นะฮะตัวนี้ เอ็น ที จี ห้าจุดศูนย์ นะครับนี่เราถอดออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับแต่ลูกค้าท่านนี้บอกว่าอยากได้จอแบบ big big ใหญ่ๆนะครับเลยมาจัดนี่เลยครับเป็นจอ Android Kensent นะครับ ขนาด สิบสอง นิ้วนะครับ สเปค แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ เล่นอะไรได้บ้าง Google Map นะครับ YouTube Netflix เอ เอส Play นะครับ แล้วก็วิดีโอ Thailand หรือว่าโหลดแอปต่างๆ เพิ่มได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับรองรับซิม สี่จี นะครับ และที่สำคัญลูกค้านะครับใช้เป็นปฏิบัติการ iPhone นั่นเองนะ ฉะนั้นแล้ว iPhone เนี่ยอยากเล่น Apple CarPlay แบบไร้สาย ตัวนี้รองรับถึง สอง ระบบนะครับ Android ด้วยและก็ Apple CarPlay แบบไร้สายด้วยนะครับ โอเคก็ฝากร้านนะครับ ศูนย์ หก สาม สี่ เก้า แปด หก หนึ่ง หก แปด นะครับ รามอินทราระหว่าง ยี่สิบแปด กับ สามสิบ นะครับ โอเคครับ จะสุดขนาดไหนนะครับ ใหญ่โตสะใจแล้วลูกค้าจะประทับใจหรือเปล่าครับ เดี๋ยวอดใจรอครับ สักครู่เดียวครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ใน ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า เป็นที่เรียบร้อยครับ กับระบบ เอ็น ที จี ห้าจุดศูนย์ นะครับนะฮะระบบโรงงานนะครับ ใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับเรดิโอนะครับ ใช้งานได้ปกติครับ
เตือนภัยโดยทิพยประกันภัยจริงจังกับภัยจริงใจกับคุณ
ควบคุมดังเบานะครับได้จากวงพวงมาลัยด้วยนะครับ นี่ฮะ
ส่วนขาออกวิภาวดีรังสิตก็มีรถไปจอดเสีย
นะครับ ไอไดใช้งานได้ปกตินะครับ โอเคครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูครับตัวนี้เป็นระบบทัชสกรีนนะครับ เชื่อมต่อนะครับ music นะครับ เราก็สามารถนะครับ ปรับสีนะครับ ได้ตามใจชอบเลยครับ ไมค์วัดความเร็ว ไมค์วัดรอบนะครับ ระบบโรงงานอยู่ครบครับ ปรับระบบแอร์นะครับ ปรับอากาศนะครับ อุณหภูมินะครับ ความแรงลม แรงลมนะครับ แล้วก็ ทิศทางลมนะครับ ได้หมดเลยนะครับ โอเคครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูครับในส่วนของแอปพลิเคชันมีอะไรบ้างนะครับ แอปพลิเคชันหลักๆเลยนะครับ ที่ลูกค้าต้องการนะครับ Google Map นะครับ แผนที่นำทางครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจงานติดตั้งล้ำๆแบบนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อได้นะครับ หรือใช้คำสั่งเสียงมาได้เลยครับ Specialist Car Audio นะครับ ตั้งอยู่บนถนนรามอินทราระหว่าง ยี่สิบแปด กับ สามสิบ นั่นเองนะครับ อ่าแล้วลูกค้าบอกว่าอยากได้ YouTube ด้วยนะครับ นี่เลยครับ YouTube นะครับ มีทุกคอนเทนต์ครับ นะครับเพลิดเพลินทุกการเดินทางแน่นอนครับ ควบคุมดังเบาได้จากวงพวงมาลัยครับ ขยายใหญ่ได้ครับ
Yeah, we set it free. Yeah, we set it free.
เพลิดเพลินทุกการเดินทางครับท่านผู้ชมครับ
We set it free.
โอเคครับแล้วสามารถนะครับแบ่งได้สองหน้าจอครับ ระบบ split screen นะครับ ซ้าย Google Map ครับ ขวา YouTube ครับ นะครับไปกันต่อครับ จอใหญ่สะใจทีเดียวครับ เลื่อนเต็มจอเลยครับ อ่านี่แหละครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนต่อไปครับ ส่วนต่อไปครับ Netflix ครับ มีภาพยนตร์เป็นพันๆเรื่องเลยครับ นี่ครับ โอเค แล้วยังไม่พอนะครับ ทีวีออนไลน์ครับ สามห้าเจ็ดเก้า อมรินทร์ทีวีครับ
ร้อนเครื่องมันจะช็อตมันจะพังเพราะ
เออ
มาได้หมดเลยครับ
ของเราเนี่ยมีตัวตัดไฟอัตโนมัติให้ด้วยแข็ง่แรง
ใช
โอเคยังไม่พอนะครับ
ทนทานให้การรับประกันถึง สี่ ปี และมินชอบตรงที่เขาน้ำหนักเบา
กล้องมองหลังเดิมนะครับก็ยังใช้งานได้ตามปกตินะครับหักตามวงเลี้ยวนะครับ นะครับโอเคครับ ลูกค้าถ้าได้สนใจงานติดตั้งล้ำๆแบบนี้นะครับ ศูนย์ หก สาม สี่เก้าแปด
ไอโกะนะครับรุ่นนี้เนี่ยคือก่อนหน้านี้จะเป็นสีเทากับสีดำแต่วันนี้
หกหนึ่งหกแปดครับ วันนี้ร้าน Specialist Car Audio นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ